รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คงรู้ดีกันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าคาเฟ่ทั่วๆไป ปกติแล้วก็จะเป็นร้านนั่งดื่ม มีเสียงเพลงเปิดคลอเพื่อช่วยสร้างบรรยากาศภายในร้าน เพราะมีมุมตกแต่งที่สวยงาม เหมาะกับการถ่ายรูปเป็นไหนๆ แต่จะมีสักกี่ที่ครับ ที่เปิดคาเฟ่พร้อมกับทำฟาร์มไก่ควบคู่กันไว้ในพื้นที่เดียวกัน คุณผู้ชมคงเริ่มมีข้อสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ในวันนี้เราขอพาคุณผู้ชมร่วมหาคำตอบไปพร้อมๆกัน กับคุณวาวเจ้าของคาเฟ่สุนทรี is Life คาเฟ่ฟาร์มไก่ที่จังหวัดอุดรธานี ว่าอะไรคือแรงบันดาลใจ จึงเลือกที่จะทำฟาร์มไก่ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของคาเฟ่แห่งนี้ เราไปฟังคำตอบจากคุณวาวกันเลยครับ
จุดเริ่มต้นของการเปิดคาเฟ่เนี่ยเป็นการเปิดคาเฟ่ที่แปลกๆนิดนึงเพราะว่าเราทำงานออกแบบอยู่ตลอดและทุกครั้งที่มีการประชุมแบบ เราจะนัดลูกค้าประชุมที่บ้านแล้วเราก็จะทำอาหารและเครื่องดื่มให้ลูกค้าจัดโต๊ะให้ลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีภาพเหล่านี้ออกไปลูกค้าก็จะประทับใจแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีเพื่อนๆเรามาบอกว่าเฮ้ยเราอยากอยู่ในประสบการณ์แบบนั้นด้วยอ่ะเราสามารถไปที่บ้านได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นเราก็มีเพื่อนๆมาหาตลอดแล้วก็ทำอาหารเครื่องดื่มให้เพื่อนๆได้ทาน แล้วเพื่อนๆแล้วก็ลูกค้าก็ยุว่าเอ้ยทำขนาดนี้เปิดคาเฟ่เหอะ เราก็เห็นช่องว่าง ในแกประหว่างวันนะคะว่าเอ้ยมันมีเวลาที่ว่างอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่า มันก็เป็นการผ่อนคลายจากการทำงานด้วยเราก็เลยทดลองเปิดคาเฟ่ซึ่งมันก็ได้ผลตอบรับที่ดีมาก วัตถุดิบที่ดีที่สุดเท่าที่เราหาได้เราจะหามาทำให้ลูกค้าอย่างเนยเราก็ใช้เนยที่เราหาได้แบบดีที่สุดจากฝรั่งเศสส่วนขนมส่วนมากจากแป้งเราก็เปลี่ยนเป็นอัลมอนด์บดค่ะไข่ไก่ที่เราใช้มันคือวัตถุดิบหลักในการทำเบเกอรี่เราก็อยากผลิตเองอ่ะเราอยากมีฟาร์มที่สามารถผลิตไข่ไก่เพื่อใช้ในคาเฟ่ของเราได้ค่ะ
นอกจากการเลี้ยงไก่เพื่อนำไข่มาใช้เป็นวัตถุดิบในการทำขนมแล้ว แต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณวาวนั่นก็คือ ความสุขในวัยเด็กของเราใช่ไหมครับ
การเปิดคาเฟ่แล้วก็เลี้ยงสัตว์ไปด้วยในปัจจุบันนะคะมันมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับอดีตเมื่อตอนที่เราเป็นวัยเด็กอะค่ะ เมื่อตอนที่เราเป็นวัยเด็กอะเรามีพื้นที่เล็กๆอยู่หลังบ้านซึ่งคุณพ่อคุณแม่ทำเป็นสวนเล็กๆให้เป็นสวนหลังบ้านบ้านเราก็เป็นห้องแถวธรรมดาเนี่ยแหละค่ะแต่มันมีพื้นที่เล็กๆแคบๆแต่มันยาวอะอยู่หลังบ้าน คุณพ่อคุณแม่กลัวเราแบบไปวิ่งเล่นข้างถนนแล้วเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยก็เลย สร้างพื้นที่เล็กๆตรงนั้นอะเป็นสวนสวนในที่นี้ก็จะมีแบบ แคร่ไม้ไผ่ที่ต่อเป็นบ้านหลังเล็กๆมีหลังคามุงหญ้าคาอย่างเงี้ยค่ะง่ายๆมีบ่อน้ำที่เราดูละครแล้วก็จินตนาการบอกคุณพ่อว่าคืออยากได้บ่อน้ำแล้วมีแบบสะพานไม้ข้ามคุณพ่อก็ทำง่ายๆเราก็บอกคุณพ่อว่าเราต้องการเลี้ยงไก่เลี้ยงห่านเลี้ยงกระต่ายอ่ะเราก็ไปศึกษากันว่าสัตว์เหล่านั้นอะ เลี้ยงยังไง อืมต้องดูแลยังไงซึ่งโชคดีที่คุณพ่อเขาเรียนจบทางด้านปศุสัตว์เขาก็ให้คำแนะนำกับเราได้ว่าเราควรดูแลสัตว์เหล่านี้ยังไงอะค่ะ อย่างที่บอกเราทำเบเกอรี่เนอะ แต่ ด้วยชีวิตตั้งแต่เด็กมาเราเลี้ยงสัตว์มาตลอด ถึงแบบในพื้นที่ที่บอกว่าห้ามเลี้ยงเราก็จะแอบเลี้ยงอยู่ดีอะสำหรับเราอะรู้สึกว่าการเลี้ยงสัตว์คือเรื่องสำคัญสำหรับเรามากๆเราอยากมีโมเมนต์นั้นอีกครั้งเพื่อที่จะแบบว่าเพื่อที่จะฮีลจิตใจเราอะจากสิ่งที่เราเครียดระหว่างวันหรือเราต้องการผ่อนคลายอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไปอยู่กับสัตว์ในช่วงที่แบบทำงานเสร็จเนี้ยค่ะหรือต้องการพักจากงานการเลี้ยงไก่ของเราอ่ะมันก็คือการเลี้ยงการเลี้ยงสัตว์ ทั่วไปอะค่ะแต่เราอ่ะแค่ใส่รายละเอียดในการเลี้ยงเข้าไปอย่างเรื่อง คอกของเขาหรือว่าบริเวณที่เขาอยู่อ่ะเราอ่ะทำให้เขาอ่ะมีความสุขในการอยู่ในพื้นที่นั้นให้มากที่สุด ค่ะ และเราอ่ะเลี้ยงเพื่อเก็บไข่แต่เราอ่ะไม่ได้เร่งไม่ได้เร่งเขาไม่ได้เร่งให้เขาออกไข่จำนวนที่เยอะแต่ว่า ให้เขาอยู่อย่างมีความสุขโดยที่ไม่เจ็บไม่ป่วยให้เขาอยู่กับเราให้นานที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้นะคะ สายพันธุ์แรกก็คือสายพันธุ์ออสตรอปเป็นสายพันธุ์ไก่ไข่จากประเทศอังกฤษนะคะแต่เขาเป็นไก่ไข่สายพันธุ์แท้ให้ไข่ไก่สีครีมซึ่งออกไข่สองร้อยห้าสิบฟองต่อปีค่ะ
ที่ผ่านมากรมทางหลวงได้พัฒนาก่อสร้างและบำรุงรักษาทางหลวงให้เป็นโครงข่ายทางหลวงที่สมบูรณ์ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศ เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับประชาชน รวมถึงรองรับการพัฒนาเครือข่ายการขนส่งและระบบบริหารขนส่งสินค้าและบริการ อย่างล่าสุดกับโครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลข สามเก้าศูนย์หนึ่ง และ สามเก้าศูนย์สอง สายทางคู่ขนานวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตกโดยมีการออกแบบก่อสร้างทางคู่ขนาน สาม ช่องจราจร เพื่อให้สามารถรองรับกับปริมาณจราจรในอนาคตซึ่งเส้นทางนี้ยังเชื่อมต่อโครงข่ายทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองสาย เอ็ม หก บางปะอินถึงนครราชสีมา และ เอ็ม แปดสิบเอ็ด บางใหญ่ถึงกาญจนบุรี ต่อลงภาคใต้และโครงข่ายอื่นๆในอนาคต สำหรับโครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลข สามเก้าศูนย์หนึ่ง และ สามเก้าศูนย์สอง นั้น แบ่งการก่อสร้างเป็น แปด ตอน ฝั่งซ้าย สี่ ตอน และฝั่งขวา สี่ ตอน โดยมีจุดเริ่มต้นอยู่ที่บริเวณทางแยกต่างระดับบางบัวทอง ไปสิ้นสุดที่ทางแยกต่างระดับบางปะอิน ระยะทาง สามสิบห้าจุดห้าเจ็ด กิโลเมตร ปัจจุบันการก่อสร้างมีความคืบหน้าร้อยละเจ็ดสิบแปด คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเมื่อโครงการก่อสร้างแล้วเสร็จจะทำให้เกิดความสะดวกรวดเร็วในการเดินทาง ลดค่าใช้จ่ายและระยะเวลาในการเดินทาง ทำให้โครงข่ายทางหลวงและทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองของประเทศมีความสมบูรณ์ อีกทั้งยังเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญที่จะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในภูมิภาคให้ดีขึ้น